ในค่ำคืนวันนี้นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคู่เอกของรอบนี้นะครับเปแอสเชนะครับแชมป์ลีกเอิงของฝรั่งเศสครับจะเจอทางหงแดงลิเวอร์พูลครับก็ต้องบอกว่าเป็น สอง ทีมที่ฟอร์มกำลังแรงเหลือเกินนะครับไปดูเลยดีกว่าครับความพร้อมของทั้งสองทีมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับเริ่มที่ฝั่งของเปแอสเชก่อนนะครับยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสครับฟอร์มการเล่นตอนนี้นะครับลูกทีมของหลุยส์เอนริเก้นะครับเข้าไปดูนะครับยี่สิบ นัดนะครับทุกรายการฟอร์มโหดเหลือเกินครับยิงประตูใส่คู่แข่งเป็นว่าเล่นนะครับแล้วก็ชนะคู่แข่งไป สิบเก้า นัดครับเสมอไป หนึ่ง แล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับยี่สิบ เกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับฟอร์มการเล่นโหดจัดๆเลยครับผลงานเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านถล่มลิวไป สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือผลงานโดยรวมของทางเปแอสเชนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลครับผลงานนี้ ห้า นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไป สาม เกมครับเสมอไป สอง ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับนัดล่าสุดนี้ชนะทางนิวคาสเซิลไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับนี่คือฟอร์มฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับสิ่งที่โดดเด่นนะครับนั่นก็คือฟอร์มการเล่นนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแปดนัดในรอบ league phase ครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งไป เจ็ด นัดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับโดยรวมฟอร์มการเล่นนี่ถือว่าดีมากแล้วก็เกมรับนี่ถือว่าเหนียวแน่นสุดๆครับทางลิเวอร์พูลในรอบ league phase ครับแปดนัดนี่เสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ ห้า ลูกเท่านั้นเองครับ ส่วนเรื่องของความพร้อมครับของทางตัวผู้เล่นนะครับเข้ามาดูนะครับตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บของเปแอสเชนี่ไม่มีเลยนะครับสามารถลงเล่นกันได้ครบทุกคนนะครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับตัวที่มีอาการบาดเจ็บครับก็มีทางโจโกเมสนะครับคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับไทเลอร์มอร์ตันแล้วก็เป็นพวกดาวรุ่งอย่างอามาร่านาโลเลยครับนี่ก็อาจจะไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนตัวที่คาดว่าน่าจะลงเล่นในวันนี้นะครับทางฝั่งของเปแอสเชนะครับตัวหลักๆครับนำทัพโดยควิชาควารัตเคเลียครับแบรดลีย์บาโคล่านะครับอุสมานเดมเบเล่แดนกลางมีฟาเบียนลูอิสครับมีจาวเนเวสวิตินยาเกมรับมีนูโน่เมนเดสครับปาโชมาควินยอสแล้วก็ฮาคิมีผู้รักษาประตูนี้เป็นทางจิโจดอนนารุมานะครับส่วนทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ตัวหลักๆที่จะลงเล่นนะครับนำทัพโดยโชต้านะครับลุยดีอาร์สครับโซบอสไลน์แล้วก็โมซาร่านะครับสี่ประสานเกมรุกมิดฟิลด์คู่กลางครับแม็กอลิสเตอร์จับคู่กับกลาเวนเบิร์ชครับเกมรับมีแอนดรูโรเบอร์สันนะครับโคนาเต้เฟอร์กิลฟานไดเทรนต์เล็กซานเดอร์อาร์โนครับแล้วก็ทางอาริซงเบเกอร์นะครับก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่สำหรับทางลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันนี้นะครับ คู่นี้นะครับย้อนกลับไปดูสถิติ head to head ที่เจอกันนะครับปรากฏว่าเคยเจอกันเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับคู่นี้ก็บ้านใครบ้านมันครับเล่นบ้านลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็ชนะเล่นบ้านเปแอสเช เปแอสเชก็ชนะแหละครับก็ถือว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมหนึ่งที่สู้มันนะครับเข้าไปดูนะครับเกร็ดต่างๆนะครับฤดูกาลนี้ครับนักเตะอย่างโมซาร่าครับฟอร์มการเล่นโหดจัดเลยครับทุกรายการครับสามสิบเก้าเกมยิงประตูใส่คู่แข่งไปสามสิบลูกแล้วก็ทำไปยี่สิบสองแอสซิสต์ครับมีส่วนกับประตูของลิเวอร์พูลไปห้าสิบสองลูกครับคนเดียวนะครับโมซาร่า ส่วนทางฝั่งของเปแอสเชครับที่น่าสนใจครับก็มีนักเตะอย่างอุสมานเดมเบเล่เลยครับทุกรายการ สามสิบสาม นัดนะครับยิงใส่คู่แข่งไป ยี่สิบหก ลูก แล้วก็ทำ หก แอสซิสต์ครับนี่คือเอสของทีมนะครับทั้งโมซาลาห์แล้วก็อุสมานเดมเบเล่ครับก็ถือเป็นอีกเกมนึงที่น่าสนใจเป็นอีกเกมที่น่าดูเลยครับแล้วก็คู่นี้ก็คาดเดาลำบากครับแต่ผมเชื่อว่าก็ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับสำหรับทางหงแดงลิเวอร์พูลที่จะบุกไปเก็บชัยชนะเหนือเปแอสเชครับก็เชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสสูงมากครับที่อาจจะจบลงด้วยผลเสมอนะครับเชื่อเปแอสเชนาทีนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาประสบการณ์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีเยอะแล้วเหมือนกันนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจะเน้นสุดๆแน่นอนครับโดยเฉพาะทางหลุยส์เอนริเก้ครับชุดนี้ถือว่าลงตัวนะครับมีเกมรับที่เหนียวแน่นแดนกลางก็เชื่อมเกมกันได้ดีแล้วก็เกมรุกถือว่ามีตัวเร็วๆเพียบเลยครับดังนั้นไม่ใช่งานง่ายของลิเวอร์พูลแน่นะครับเชื่อว่าเกมนี้ด้วยเสียงเชียร์ที่ปาร์คเดอะแปลงนะครับแล้วก็ทางเปแอสเชก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าจะคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ให้ได้เป็นครั้งแรกเชื่อว่าเกมนี้เปแอสเชเล่นในบ้านผมว่าไม่น่าจะแพ้นะครับแต่ถึงขั้นจะชนะไหมก็อาจจะยากคิดว่าน่าจะจบลงด้วยผลเสมอครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเกมแมตช์นี้นะครับเปแอสเชไม่แพ้ใครมา ยี่สิบ นัดติดต่อกันครับชนะ สิบเก้า เสมอไปหนึ่งครับส่วนลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งยอดทีมนะครับที่ฟอร์มดีที่สุดในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ครับคิดว่าเกมคู่นี้จะจบลงอย่างไรครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายฝากทุกคนไว้เหมือนเดิมนะครับใครที่กำลังออกรถยนต์อยู่ในตอนนี้นะครับแนะนำนี่เลยครับ Suzuki Swift ครับตอนนี้มีแคมเปญที่ชื่อว่า Swift Your Up นะครับก็มีโปรโมชั่นให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรี Suzuki Warranty เจ็ด ปี หรือเลือกรับส่วนลดสูงสุดกว่า ห้าหมื่น บาทครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ผ่อนนานนะครับสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน เดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับมีกล้องติดหน้ารถให้ด้วยนะครับหากใครสนใจไปลองขับกันได้เลยนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ